สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้นะครับ Honda นะครับลูกค้าแจ้งนะครับว่ารถ ขับรถนะครับมันร่อน นะครับมันโคลงเคลง ครับก็เช็คดูช่วงล่างนะครับไม่มีอะไรหลวม ก็มีอยู่ที่เดียวนะครับตรงยางหัวโชคตัวเนี้ยแล้วก็รอเราลองกดดูนะครับรถยวบเลย นะครับไม่ไม่ไม่มีแรงต้านของโชคเลยนะครับรถเด้งเด้งอย่างมากเลย นะครับก็เลยนะครับขอเสนอลูกค้านะครับว่า จะถอดโชคนะครับออกมาเช็คดูก่อนนะครับว่า โชคมัน ตายไหมนะครับ กลัวจะมันจะไม่ซับแรงนะครับวันนี้นะครับเราจะมาถอดโชค นะครับวิธีถอดโชคนะครับก็ง่ายๆนะครับก็กดล็อกสายเบรกนะครับแล้วก็น็อตเบอร์สิบเจ็ดแค่สองตัว นะครับส่วนหัว นะครับก็หกเหลี่ยมเบอร์หกนะครับแล้วก็ประเจเบอร์สิบเจ็ดนะครับจับเอาไว้แล้วก็คลาย อ่าโอเคเดี๋ยวดูบังฝั่งซ้าย นะครับฝั่งซ้ายก็ถอดออกมาแล้ว ครับ ตัวนี้ พอถอดออกมานะครับหน้าตาโชคนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับตัวนี้ยางรองหัวโชค นะครับจะอยู่ด้านล่าง โอเคเดี๋ยวเราจะไปถอดสปริงออกก่อนนะครับแล้วจะเราจะดูโชคนะครับว่าโชคตายไหม อ่าครับหลังจากกดสปริงนะครับกดสปริงลงแล้วนะครับตัวยางหัวโชคเนี่ย เราก็ดึงขึ้นได้เลย นะครับแล้วก็คลาย นะครับ คลายน็อตตัวนี้ออก อ่ะนะครับก็จับหัวไว้ นะครับแล้วก็คลายเบอร์สิบเก้า ระวังลูด แล้วก็ดึงออกมานะครับตัวยางรอง อ่ะเอาตัวนี้ออกมา เอาตัวนี้ออกมาก่อน อ่านะครับจากนั้นก็คลาย โอเคนะครับก็ออกมาทั้งชุด นี่นะครับโชค เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า โชคน่ะตายไหม อ่านะครับ ดูสภาพโชคนะครับน้ำมันก็รั่ว นะครับตัวนี้ นะครับกด ก็ไม่ดีดขึ้น อ่านะครับโชคใหม่ก็มาแล้วเดี๋ยวเราจะกดให้ดู อ่ะกดเลยพี่ เปิดอ่ะไม่ต้องสุดอ๋อ นะครับดูการดีดของโชค นะครับดีดขึ้น อ่ะลงมา อ่ะปล่อย นะครับ ลงลงจะนุ่มนะครับขึ้นขึ้นก็จะหนึบหน่อย ใส่ยางก่อน อ่ะโอเค ล็อกยางกันฝุ่น โอเคทั้งสามมุม จากนั้นก็ยางหัวโชค ตัวโชคนะครับตัวโชคก็จะมีตัวซ้ายตัวขวานะครับตัวนี้ตัวซ้ายนะครับ L ฝั่งนั้นนะครับตัว R นะครับเสร็จเสร็จแล้วเมื่อกี้ อ่านะครับตัวนี้ตำแหน่งที่ขีดเอาไว้ นะครับก่อนจะถอดนะครับขีดเอาไว้จะได้ใส่ในตำแหน่งเดิม ครับอันนี้ด้านบนก็ขันน็อตเรียบร้อย อ่ะลองกดดู อ่ะ โอเค นะครับก็หนึบกว่าเดิมนะครับตอนมารอบแรกเนี่ย กดอย่างเงี้ย กดแล้วเด้งนะครับยวบสองสามรอบ อ่ะโอเค นะครับก็ถือว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับไม่โยนโคลงเคลง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ให้ด้วย นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชม สวัสดีครับ